ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก่อนไปทำงานก็ พามาชมระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานบนหอพักของผมนะฮะ หลังจากที่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ จากแบตน้ำรถยนต์ มาเป็นแบตเจล UPS นะฮะ ก็ใช้งานมาประมาณ สาม สองสามสัปดาห์ฮะก็ยังไปได้ดีอยู่นะฮะ ชาร์จปกติใช้ปกตินะฮะ อันนี้ผมปล่อยชาร์จไว้ประมาณห้าวันนะ มันได้ไฟน้อยฮะเพราะว่ามันเป็นแผงที่ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ติดตั้งบนหอพัก ก็จะมีสองแผงอันนี้แผงหอพัก แล้วอันนี้ก็เป็นแผง สามสิบวัตต์ของระบบสิบสองครับ ก็จะมี สองชุด ครับเดี๋ยวกลับมาที่ชุดนี้นะครับ ก็ผมใช้แบตเตอรี่ ทำเป็น ระบบยี่สิบสี่นะครับ สี่ชุดสี่สตริงนะ แล้วก็มาต่อขนานกันนะก็จะเป็น สตริงละเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด แอมป์นะฮะ โดยใช้ เอ็ม พี พี ที เป็นตัวชาร์จนะฮะ นะครับ วน วนมาที่ สามสิบสี่จุดสาม โวลต์ฮะ แอมป์ก็ได้น้อยฮะยังไม่ถึง ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า แอมป์ ศูนย์จุดสี่สี่ แอมป์นะ ผมชำ คำนวณคร่าวๆไว้ว่าน่าจะชาร์จประมาณ สี่ถึงห้า วันฮะถ้าเป็นเป็นเป็นแดดแบบนี้ฮะแดดจ้าๆหน่อยฮะ แดดเอียงฮะค่อนข้างเอียงแล้ว ประมาณสักสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบโมงครึ่งฮะก็จะไม่ได้ไฟแล้วก็จะได้ไฟ ประมาณนี้ไฟเลี้ยงเล็กๆน้อยๆฮะผมสูงสมองคำนวณดูนะฮะถ้ามันเต็มจะเต็มที่ ยี่สิบแปดจุดแปด นะ ตัวนี้ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด นะ ถ้ามันเต็มเนี่ยผมลองจับเวลาดูมันใช้เวลาประมาณห้าวันนะ ห้าวันหกวันแล้วแต่แดดนะ ก็ ถ้าชาร์จเต็มแล้วผมก็เอานำมาเปิดพัดลมได้นะ เปิดพัดลมชาร์จมือถือหรือว่าใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ ไม่เกินกำลังของอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ระบบยี่สิบสี่นะฮะ ก็ใช้งานได้นะฮะใช้งานได้ดีฮะแบตเตอรี่ดีเลยดีกว่าแบตน้ำที่ผมเคยใช้เยอะเลยครับ ถ้าใครมีแบตเตอรี่แบบนี้อยู่แนะนำเอามาใช้ได้นะฮะ แค่ <coughs> หาระบบหาแผง ชาร์จให้มัน เหมาะสมฮะเพราะว่าพวกนี้มันชาร์จ อัดไฟเข้ามากไม่ได้เหมือนแบตลิเธียมฮะ แบตลิเธียมเขาจะ ชาร์จไฟได้มากครับสมมติว่าแผงมี ส่งแอมป์มาสิบแอมป์อย่างเงี้ยมันปล่อยเขาได้หมดนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้ฮะ แบตเจลแบตน้ำนี่จะชาร์จได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะสมมติว่ามีร้อยแอมป์ ก็คือชาร์จได้แค่ครั้งละไม่เกินสิบแอมป์ฮะ เกินนั้นไม่ได้ฮะมันจะมีข้อจำกัดของมันนะก็มีค่า ที่ว่ารอบการใช้งานมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ของแบตลิเธียมนี่ก็รอบการใช้งานประมาณ สองพัน รอบ สามพัน รอบ แล้วแต่ยี่ห้อใดจะเคลมไว้เท่าไหร่นะฮะ แต่ของแบตเจลแบตลิเธียมน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบฮะ ก็เลยทำให้แบตลิเธียมนี่ราคาดีกว่านะ เพราะว่า ถึงจะแพงนะแต่ว่ารอบการใช้งานก็ได้เยอะฮะ หารออกมาเป็นปีนี้ก็ตก ห้า ปีได้ลิเธียม แต่พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ สอง ปี สอง ปีครึ่ง สาม ปี ถ้าขึ้นอยู่กับการดูแลด้วย ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่า เราดึงโหลดไปใช้กับอะไรบ้างครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ สิบสอง นะฮะ อันนี้ใช้กับแผง สิบแปด โวลต์ สามสิบ วัตต์นะฮะ ก็ใช้ดีฮะ ผมแรกๆซื้อมาเอามาใช้กับ ชาร์จแบตรถยนต์นะ <laughs> ว่ารถยนต์ไม่ค่อยได้ใช้อะก็เลยเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยฮะไปชาร์จ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะว่า ผมชาร์จแผงเนี่ยกับรถยนต์เนี่ยผมทำยังไง ซึ่งแบตผมเนี่ย น่าจะสองปีกว่าแล้วนะ ยังไฟยังดีอยู่เลย เพราะว่ามันมีไฟเติมทุกวันนะ ผมเอา แผงเนี่ยไปชาร์จรถยนต์ไว้ก็ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะ ก็จอดรถไปแล้วก็เดินแผงมาชาร์จฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ฮะ ก็ ยี่สิบแปด แอมป์เท่ากันครับ แต่เป็นการต่อแบบขนานครับ ก็ละ เจ็ด ก็ละเจ็ดฮะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด แอมป์นะฮะ ก็คือสรุปแล้วก็คือสอง สองระบบนี้ใช้ จำนวนแอมป์เท่ากันครับ แต่จำนวนลูกจะสังเกตได้ว่าชุด ยี่สิบสี่ ก็จะใช้ มากกว่า หนึ่ง เท่านะฮะ แต่ได้แอมป์เท่ากันครับ เพราะว่าระบบ ยี่สิบสี่ ก็จะ ไปเพิ่มที่แรงดันไฟนะ ให้แรงดันไฟมันเยอะขึ้นนะ ก็จะทำงานได้ดีกว่า ครับ อันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากนะฮะ สำหรับวันนี้ก่อนไปทำงานฮะ วันนี้ก็ค่อนข้างแดดดีนะฮะ เนี่ยระบบ สิบสอง เต็มไปแล้วครับ ไม่ชาร์จฮะ ถ้าชาร์จตรงนี้ตรงลูกศรนี้จะกระพริบนะ อันนี้คือไม่ชาร์จแล้วฮะ คือแค่ ไฟแค่เลี้ยงฮะ อันนี้ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็หลายวันนะ <laughs> ก็ ชุดนี้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับ ใช้แค่เป็น แสงสว่างนะ แสงสว่างตรงนี้ แล้วก็ แสงสว่างในห้องน้ำครับ ก็คือหลังบ้านนี่ก็คือ ผมไม่ได้ใช้ไฟของหอพักเลย ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะฮะ ครับผมเป็นแนวทางนะครับ เป็นไอเดียนะครับ เผื่อ พี่ๆท่านไหนสนใจเอาไป ปรับใช้ใน หรือว่า จะทดลองใช้ก่อนนะ ก่อนจะเริ่มต้นเล่นชุดใหญ่นะฮะ เอาชุดเล็กๆไปลองเล่นดูก่อนนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอตัวไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ